หัวข้อในการสอนวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ และจะถามเกี่ยวกับว่าเด็กจะกำลังจะไปสถานที่ที่ไหน และเมื่อไปถึงสถานที่นั้นแล้ว เขาจะทำกิจกรรมอะไร หรือทำกริยา action verb อะไรบ้างค่ะ เทคนิคที่ใช้ในการสอนนะคะ อันดับแรกนี่จะเป็นการแบ่งกลุ่ม การแบ่งกลุ่มที่ดิฉันเห็นว่ามีความสำคัญ เพราะว่าจะเป็นการคละความสามารถของเด็กที่หลากหลายในแต่ละกลุ่ม เด็กอ่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อน และเด็กเก่งก็จะเป็นตัว role model เป็นตัวแทน เมื่อเด็กเข้ามาเรียนในชั้นเรียนแล้ว ดิฉันคิดว่าเด็กมีความคาดหวังว่าเขาอยากเล่นเกม เขาอยากทำกิจกรรม อยากมีส่วนร่วมปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่น ดังนั้นถ้าเรากดดันเด็ก หรือบังคับให้เด็กพูดโดยที่เด็กไม่เต็มใจแล้วเนี่ย การเรียนการสอนจะไม่มีความสนุกเลย ดังนั้นถ้าเกิดเข้ามาแล้วเขารู้เขาคาดหวังว่าเขาจะได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรม เด็กจะกระตือรือร้นแล้วก็จะช่วยให้เด็กค้นพบศักยภาพในตัวเอง และพร้อมที่จะพัฒนาเพื่อที่ภาษาอังกฤษของตนจะได้ดีขึ้นค่ะ Good morning class, how are you today? I'm fine. Are you nervous? Nervous? Nervous คืออะไร Are you nervous? No, yes, okay. I'm fine, but very nervous today. But thank you for coming. Please sit down, student. Hey. ก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ที่จะใช้แถบประโยคในขั้นแรกนั้น ก็คุยกับเด็กก่อนว่า เด็กมีแผนการที่จะไปเที่ยวไหนสุดสัปดาห์หรือเปล่า แล้วเราก็สามารถที่จะยกตัวอย่างให้เด็กฟังได้ด้วยว่า ครูจะไปเที่ยวเขาใหญ่ ครูจะไปเที่ยวหัวหิน ดังนั้นแล้วนักเรียนล่ะ นักเรียนมีแผนการจะไปเที่ยวไหน เด็กก็จะมีคำตอบในใจแล้วว่า เออ ถ้าอาจารย์ถามอย่างนี้ งั้นเขาก็จะตอบเกี่ยวกับสถานที่ใช่ไหม เราก็จะโยงเข้าไปสู่ประโยครูปแบบประโยคคำตอบ ครูสามารถอธิบายได้ว่านี่เป็นประโยคคำถาม ขึ้นต้นด้วย where สามารถอธิบายตัว grammar ได้ว่านี่คือ tense อะไร ต้องการให้เด็กตอบแบบไหน และรูปแบบประโยคคำตอบเป็นเช่นนี้ ให้เด็กตอบแล้วตรงที่เว้นว่างไว้นั้น ก็ให้นักเรียนใส่ชื่อสถานที่หรือชื่อคำตอบที่ถามอะไรให้ตอบแบบนั้นค่ะ Last time we talk about places, we talk about ranch, we talk about city. Now I have different places. คุณมีสถานที่อื่น ๆ ที่นอกจากแค่ฟาร์ม ranch, countryside, city. ทีนี้นั่งตามกลุ่มแล้ว You are sitting in your group.
I'm going to ask, where are you going? คุณจะไปที่ไหน แต่สถานที่ครูมีไว้ให้ในใจแล้ว แล้วก็พิมพ์ปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว Where are you going? For me อาจารย์อาภาพันธ์ I'm going to หัวหิน next weekend. I'm going to หัวหิน I'm going to the beach. I will swim. I will swim in the ocean and must be two things. I will swim in the ocean and I will sit under the sun. I will swim and I will sit under the sun. I will put on sunscreen, not suntan. I will put on sunscreen. What about you? Where are you going next weekend? ข้าวหอม where are you going next weekend?
A violin class.
I'm going to a violin class. I'm going to a violin class. Chachaya, you look happy. Where are you going next weekend? I'm going to Siam, not too far. ไม่ไกลเลยเนอะ I'm going to Siam Square. At the back, Tirat Nicholas. Where are you going next weekend? I'm going to ตราดโอ้ตอบตามความจริงเลยนะ I'm going to ตราดตราด a province in Thailand. ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่ม ในแต่ละกลุ่มที่อยู่ในห้องเรียนนั้นก็จะได้รับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นใหญ่นี้ โดยที่มีเบอร์ของกลุ่มตนเองติดอยู่ แต่ละกลุ่มนั้นก็จะได้รับภาพสถานที่ ภาพสถานที่ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มนะคะ จะได้รับภาพไม่เหมือนกัน เพราะว่าเด็กแต่ละกลุ่มนั้นก็จะต้อง ช่วยกันคิดว่าภาพที่ได้รับนั้นเป็นภาพเกี่ยวกับสถานที่อะไร แล้วถ้าเกิดใครในกลุ่มสามารถบอกได้ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษของภาพอันนั้นน่ะคืออะไรล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตรงจุดนี้แหละค่ะมาเป็น ช่วยกันทายคำศัพท์ว่าแล้วคำศัพท์อันนั้นสะกดอย่างไร อันนี้เรื่องคำศัพท์มีความสำคัญมากเลยนะคะพอนักเรียนเรียงคำศัพท์เป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็จะใช้คำถามถามว่า Where are you going? ทีนี้เขารู้แล้วว่ารูปแบบประโยคที่ครูให้ตอนแรกนั้น ที่หายไปตรงนี้เนี่ยแหละ ก็คือนำคำศัพท์ที่เขาเรียงเป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องเอามาใส่ ดังนั้นนักเรียนก็จะตอบว่า I'm going to library. I'm going to cinema. ได้คำตอบสำหรับประโยคแรกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะถามต่อว่าถ้านักเรียนไปถึงสถานที่เหล่านั้นแล้วอ้าวแล้วนักเรียนจะทำอะไรต่อล่ะ นักเรียนจะช่วยกันเลือกคำศัพท์นะคะ เพื่อมาติดสำหรับว่าในแต่ละสถานที่เหล่านั้น นักเรียนจะทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง นักเรียนจะทำ action อะไรได้บ้าง เช่น restaurant. I'm going to a restaurant. คำถามเหมือนเดิม What will you do when you get there? แล้วคุณจะทำอะไรที่นั่นล่ะ ถ้าเป็นร้านอาหาร Oh, I will order my food and I will eat my food. นี่เป็นตัวอย่างการใช้ สื่อการสอนชุดนี้ค่ะ Group one, group one, group one, where are you going? ละดิด I'm going to the beach. Very good. Group 2. Group 2 พิชากร พิชากร where are you going? I'm going to the cinema. Very good. Group 3 นิติพล Where are you going? I'm going to the desert. Anyawi, Anyawi, where are you going? I'm going to the library. Very good. Now, what will you do when you get there? What will you do when you get there? พอไปถึงแล้วเอาจะทำอะไรล่ะครูเว้นไว้สองที่ I will ฉันจะ For each place, what will you do? What can you do? Pon Pat, give me example. What will you do when you get to the restaurant? I will eat some food and drink some water. Very good. Oh, ไม่ได้ให้ Forgot to give you points. Keep the points. Library. What will you do when you get to the library? I will read a book and two things. I will read a book and do homework. Let me see.
ไม่เอาสีเขียวทำไมล่ะ
Group 3. What will you do when you get there? I will sit under the sun and I will drink water. Very good. But too many troubles, 1 point, 10 points. Cinema. What are you going to do when you get there? I will watch a movie and eat popcorn. Very good, group 2. Now, a member, I need a volunteer from each group. นักเรียนจะต้องส่งตัวแทนมาว่า For each place, which activity can you do at your place? Which activity can you do? Watch a movie, cinema or restaurant? Eat my food, desert or restaurant? Do homework. Choose two. Choose two. นักเรียนส่งเพื่อนออกมานะคะ แล้วเลือกกิจกรรม 2 อย่างที่ทำได้ในสถานที่ของตนเอง อ้าว ทีนี้ group, we will start from group 5. Group 5, what will you do when you get to the library? I will read a book and do homework. Very good. What will you do when you get to the desert?
Drink a lot of water and
I will drink lots of water and sleep inside a tent. 5, 3, 1. Group 1. Group 1. What will you do when you get to the beach? I will put on sunscreen and wear a swimsuit. Very good. Group 2. What will you do when you get to the cinema? I will watch a movie and buy a ticket. Last, group 4. Group 4. What will you do when you get to the restaurant?
I order my food and eat my food.
Very good. I will order my food and eat my food. ค่ะกิจกรรมลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มที่ใช้ความจำในการทำกิจกรรมร่วมกัน เกมจับคู่ แต่คราวนี้อาจจะไม่ใช่แค่การจับคู่แค่2เพราะว่าเราจะจับคู่กันถึง3คำด้วยกัน อันดับแรกคำที่1จะเป็นสถานที่ที่แต่ละกลุ่มจะได้รับแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็2คำที่เหลือนั้นจะเป็นคำกริยาที่เราใช้สำหรับในแต่ละสถานที่ที่นักเรียนตอบในกลุ่มของตนเอง ซึ่งวิธีการเล่นนั้นเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้จับคู่ เราต้องการคำ3คำทั้งนั้นในการเปิดในแต่ละครั้งนักเรียนจะมีโอกาสเปิดได้กลุ่มละ3ครั้ง3แผ่นป้ายด้วยกัน เช่นถ้าเกิดเขาเลือก เราก็จะบอกเขาก่อนว่ามีทั้งหมด15คำดังนี้ นักเรียนสามารถเลือกได้3แผ่นป้ายในแต่ละครั้ง ดังนั้นตกลงกันให้ดีๆในกลุ่ม ถ้าเกิดเราลองเปิดเบอร์1ดูซิก็เป็นอ้าว read a book คุณสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ที่ไหนบ้าง จะต้องมีเด็กเก่งบางคนในกลุ่มเนี่ยสามารถตอบได้ว่ากิจกรรมนี้น่าจะเป็นที่ห้องสมุดนะ เอาไหนลองเปิดอีกสักแผ่นป้ายหนึ่งซิ เบอร์9อ้าวได้จริงๆด้วยเป็น the library งั้นอีกแผ่นป้ายหนึ่งเนี่ยควรจะต้องเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาคู่กับห้องสมุดแล้วล่ะที่เราจะทำได้ในห้องสมุด 15 เอ๊ะ do homework I will do homework I will read a book น่าจะได้กับ library นี่ ถ้านักเรียนเชื่อมโยงแบบนี้แล้วเป็นการเชื่อมโยงที่ถูกต้อง แล้วตอนแรกที่เขาทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ เด็กนักเรียนจะสามารถจำได้ว่าอ๋อ นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าสถานที่เป็นสถานที่นี้ เขาสามารถทำกิจกรรม2อย่างนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนก็จะได้คะแนนกลุ่มไปค่ะ We start from the middle. Group 3. Group 3, choose 3. 3 cards. 13 เดี๋ยวยาดาเปิดแล้วก็ยาดาก็ใส่ ต้องให้เพื่อนดู order my food one more 3 8 8 8 8 A restaurant watch a movie order my food ปิดเลยปุณดา close ยังไม่ใช่ Group 4 pick 3 3 13 12 ก็ 12. A cinema? No. A restaurant, a cinema. Order my food. 5 5 5. Number 1 9 อ้าว 9. The library. What else? Two more. One. ดีมากยาดาช่วยหน่อย Read a book and one more, one more. 15. Do homework. Group 5 เสร็จไปแล้ว Group 5 เสร็จไปแล้วอ่ะ Group 3 3 7 3 7 and 30 13 อ๋อเปิดอยู่แล้วนะคะ A restaurant, eat my food, order my food. What will you do when you get to a restaurant?
I will order my food and eat my food.
And eat my food. Very good. Number one, then number two. Number two. 8 and 12. Buy a ticket, watch a movie, a cinema. What will you do when you get to the cinema? I will buy a ticket and watch a movie. ต่อไปกลุ่มอะไรกลุ่ม 2 แล้วก็ต้องเป็นกลุ่ม 3 Number 3, group 3, group 3. 11 11, drink lots of water. ดื่มน้ำบ่อยนะ 14, the desert. One more. Number 4 คุณพูดแล้วนะ number 4. Sleep inside a tent. What will you do when you get to the desert? I will sleep inside a tent and drink lots of water. Very good. สิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนจะสามารถเชื่อมโยงประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเขาเข้ากับเนื้อหาของบทเรียนการเรียนการสอนที่เขาได้รับในวันนี้ ผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมในชั้นเรียน เพื่อที่เขาจะเสริมสร้างความเข้าใจว่าการเรียนภาษานั้นจะต้องใช้อาศัยความเข้าใจ ความชอบเป็นหลัก ผ่านการทำกิจกรรมที่เขามีส่วนร่วม และเขารู้สึกสนุกสนานไปด้วยทำให้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ